เตรียมตัวนับถอยหลังกับอนิเมะที่หลายต่อหลายคนรอคอยกัน อย่าง kyokou suiri ไขปมปริศนาภูตอนิเมะแนว comedy สืบสวนสอบสวนเหนือธรรมชาติ ในข่าวล่าสุดของอนิเมะเรื่องนี้ได้ประกาศที่จะฉายซีซั่น 2 โดย on air ในวันที่ 8 มกราคมปี 2023 ปีหน้า ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นไปได้ว่าแฟนๆชาวไทยน่าจะฉายพร้อมๆกับญี่ปุ่นในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยอนิเมะไขปมปริศนาภูตนั้นของซีซั่น1ได้ออกฉายให้รับชมกันในเดือนมกราคมปี 2020 มีทั้งหมด 12 ตอนจบในซีซั่นแรก ดัดแปลงมาจากนิยายและมังงะในชื่อเดียวกัน โดยในมังงะนั้นทางฝั่งญี่ปุ่นได้ออกมาแล้วถึง 17 เล่ม ส่วนฝั่งไทยบ้านเรานั้นได้ออกมาแล้วถึง 8 เล่ม โดยมีรักพิมพ์เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ในไทย ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก่อนหน้านั้นได้ประกาศที่จะฉายในเดือนตุลาปี 2022 แต่ก็ถูกเลื่อนฉายไปเป็นเดือนมกราปี 2023 แทน ฉะนั้นครับใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้ว ส่วนถ้าใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ ก็ไปหาซีซั่น1ดูกันได้ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องไปดูเองไม่สปอยครับ